สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเฟิร์นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหนูอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะก็มากับรถสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวมิดนะคะ เป็นรถปี 2019 จดปี 2020 เลยนะคะกับราคาเพียง 459,000 บาทนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ คันนี้นะคะเรทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คันนี้เลขไมล์เพียง 30,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปชมกันเลยดีกว่าว่าคันนี้จะมีออปชันอะไรกันบ้างค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะจะเป็นยาริสนะคะโฉมหน้ามันเช้งเลยนะคะ จะได้กระจังหน้านะคะ แบบตัว Y นะคะ สีดำ piano black แบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางจะมีโลโก้โตโยต้านะคะ เป็นแบบโครเมียมค่ะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ จะได้ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ ตรงกลางด้านล่างนะคะ มีไฟ daylight และไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันนะคะ เป็นชุดแต่งแท้จากศูนย์เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้ล้อแม็กอลลอยสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นสีรมดำนะคะ ปัดเงานะคะ ได้ยางปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้จะติดมาให้กับตัวกระจกมองข้างนะคะ ฝาคลุมกระจกเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงซึ่งเป็นสีตัวรถนะคะ ดูหรูหรามากเลยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มีการติดคิ้วมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ ตัดด้วยแผ่นเพจที่เป็นสีโครเมียมนะคะ บอกเลยว่าตัดกันแล้วดูสวยมากๆเลยนะคะ ด้านล่างมีการติดสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ เรามาชมในส่วนของด้านหลังกันเลยค่ะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ออกแบบดีไซน์มาใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้านหลังนะคะ ใช้ขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ที่แถมมาให้ด้วย มีไฟเบรกให้ดวงที่ 3 นะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และคันนี้คุณลูกค้าขาดูเลย มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ ติดมาจากศูนย์โดยตรงเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีการติดสเกิร์ตรอบคัน มีทั้งไฟทับทิมดวงเล็ก และมีการแต่งท่อหลอกมาให้ถึง 4 ใบค่ะ ชมรอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของภายในรถกันค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะจะได้เป็นสีดำนะคะคันนี้มีระบบเซ็นทรัลล็อกเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ มือจับประตูนะคะเป็นสีดำนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะจะได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราสตาร์ทให้เห็นเลย นะคะตัวนี้ได้มาตรวัดดิจิตอลเรืองแสงนะคะเลขไมล์เพียง 30,900 กว่ากิโลนะคะถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะสามารถเปิดโหมดนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะและรับสายโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ คันนี้มีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ใบเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นตัวใหม่เลยนะคะถือว่าออปชั่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะตัวนี้นะคะมีระบบป้องกันการลื่นไถลให้ด้วยนะคะและมีโหมด auto stop ให้ด้วยนะคะเวลาที่เราจอดติดไฟแดงนะคะเรากดนะคะไว้นะมันจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานให้อีกด้วยค่ะ ชมนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านบนนะคะจะได้สีดำนะคะตัดกับสีเทาเมทัลลิกเนาะตัวนี้นะคะได้จอแท้นะคะเป็นจอ DVD ทัชสกรีนแท้จากศูนย์โตโยต้าโดยตรงนะคะสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะคะและสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะสามารถเสียบสาย AUX USB ได้ด้วยนะคะตอบโจทย์นะคะทุกระบบเลยนะคะ ในส่วนของแอร์นะคะจะได้เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะคันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะสภาพเบาะใหม่มากนะคะตึงมากเลยไม่มีรอยยับไม่มีรอยขาดเลยถือว่าเจ้าของคนเก่าดูแลรักษาค่อนข้างดีเลยนะคะด้านล่างคุณลูกค้าดูสิมีการแถมพรมมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะพรมยางนะคะสีแดงตัดกับสีภายในที่เป็นสีดำนะคะดูสวยมากๆเลยนะคะ เราไปชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของห้องโดยสารนะคะด้านหลังก็นั่งได้อย่างสบายเลยนะคะและยาริสนะคะเป็นตัวแฮชแบ็กนะคะถามว่าช่องเก็บสัมภาระเยอะไหมก็จะไม่ค่อยเยอะเลยนะคะรุ่นนี้แต่รุ่นนี้นะคะเขานะคะทำมาให้ใหม่นะคะโดยการที่เราจะสามารถพับเบาะมาให้ด้วยนะคะสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะคะได้อีกด้วยนะคะเบาะแนวราบเลยนะคะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะเราสามารถเอาจักรยานหรือลังนะคะวางของได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตัวนะคะช่องเก็บสัมภาระนะคะอย่างที่น้องบอกก็คือมันอาจจะดูไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่นะคะแต่มันสามารถพับเบาะได้เนาะตัวนี้นะคะมีถาดนะคะพลาสติกมาให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะมีไฟมาให้ด้วยนะคะไว้ให้ใช้งานสำหรับในตอนกลางคืนนะคะถือว่าสะดวกมากๆเลย และนะคะคันนี้นะคะมีชุดปั๊มลมมาให้ด้วยนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่มียางอะไหล่นะคะ น้องต้องบอกก่อนว่ารถรุ่นใหม่ๆนะคะ ตอนนี้จะไม่มีการให้ยางอะไหล่มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวชุดปั๊มลมมาให้แทนนะคะ เราชมนะคะ รอบคันภายนอกภายในแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มีขนาดเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Eco Car นะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ สะอาดแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ และเพชรยนต์ยืนหนึ่งเรื่องการการันตีว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาขายอย่างแน่นอนนะคะ จุดน็อตนะคะ คุณลูกค้าจุดน็อตทุกจุดจะต้องไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ ตัวมาตรฐานมอก.นะคะ บาร์โค้ดต่างๆนะคะ จุดน็อตทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ จะต้องไม่มีรอยขยับนะคะ ตัวโครงสร้างต้องเป็นโครงสร้างเดิมๆอยู่ในรูปทรงปกตินะคะ ลูกกลมเมคอาร์ตนะคะ รอยเมคสีนะคะ บาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานจะต้องอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมอย่างแน่นอนนะคะ ป้ายเตือนนะคะ และแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ปั๊มตาโตโยต้านะคะ จะต้องอยู่สมบูรณ์นะคะ ครบทุกจุดค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถสีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ Toyota Yaris 1.2 Mid นะคะ เป็นรถปี 2019 จดปี 2020 เลย กับราคา 459,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ และตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์นะคะ มีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ ให้ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะอยากเข้ามาดูรถคันจริงนะคะ หรือทดลองขับนะคะ เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ